เอาเบลก่อนเบลก่อน เอาแบมแบม แบมแบมมือจับด้วยลูกเก่งมากค่ะ พี่เบลพี่เบลก็มือจับโอ้โหเก่งมากเลย สองคนเก่งมาก แบมแบมเอามือจับลูกเอามือจับ เอามือจับแบมแบม มือจับนะแบมแบมเอามือจับด้วยค่ะ เก่งค่ะ อ่ะแบมแบมเอามือจับอีกลูกอ่ะ จับจับเอามือจับ อย่าไปทะเลาะกับน้องนะอย่าไปทะเลาะกับน้อง เบลยืนลูกยืนยืนยืนเอง ยืนเองเอาน้องเอาอีกไหม น้องเอาอีกไหม น้องเอามือจับด้วยลูก น้องเอามือจับด้วยนะ กินแล้วเอามือจับด้วย เอามือจับด้วยลูกแบมแบม พี่เบลพี่เบลเอามือจับลูกพี่เบลเอามือจับด้วยค่ะพี่เบลเอามือจับลูกพี่เบลเอามือจับ เอาพี่เบลหันหน้าทางเดียวกันน้องเก่งค่ะ เก่งค่ะ หันหน้าพร้อมกันเลยนะ เก่งค่ะ